การหาร่างีมาตไปทางเาราะิหารภารกิจลำดัก็จะมีสี่ภารกิจป่เก็บขยะหน้าตะแกรงดูขยะบนถนนามดดระเบียบรถที่จะรับส่งคนที่เขาออกไม่ได้สี่ลอกกันที่ไม่ช้าจะโ่วงงแล้วไปไหนตัวตีนขอนก็เดี๋ยวทางก่อกรคอจะประสานว่านำไปไว้ตรงไหนกับปรคองปรสานจะรานเขาะ ได้เราจะต้องทิ้งในที่ที่เขาควหนดมนะแล้วแจ้งเข้าไปยังเแล้วภาษาเนี่ยแล้วถ้าไปไหนอะที่เขาทำการอยู่อ๋อดีครับดีครับคือเราพีมีเรือใส่ครับเลยแต่ไปเรือประมาณเราไปเรือบ้าไปแล้วเขื่อนนี้ไม่มีเขื่อนจะมีปัญหาไหมตรงนีไม่มีเขื่อนจะต้องฝดตรงเฉพาะร่องกลางล่องกลางที่ไม่ไม่ควร ครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่ร่วมกับแม่ครับภาคที่หนึ่งะคราร่วมมือช่วยกันป้องกันปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพนะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมในภาวะฝนตกหนักในรคต่อันครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นทางการเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมเราอาจจะเข้าไปพูดคุยกับนจานาได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับรถเล็กมีไหมฮะที่เข้าซออยรถเล็กก็เป็น ดียนาเดี๋ยวไล่เก็บตามสูตท uh uh ี่ตอนนี้เข้ามาในคลองยู่ตต uh nah uh ับน้มันกอยได้กดเพราะอะก็อยู่ผิวน้ำไม่ข้างบนนะเ้ต้งรกับอะเขเอ็ดูดูดูม้เก็นครับนี้ลึกกี่เมตรครับนี้ทนีลก็าเก็เก็ลวกากตอนนี้ลอกกี่เมตรดอมันไม่ใช่ล่อท่ ตาามันยวก็จนแล้วมันไปถึงตโดงแล้วตัดข้าบางซื้อได้ตัวไอตัวคือที่ีงแ่งนะครับคือือูโงอีกแต่ตอนนี้ก็ไล่ไปลงไล่ไปตรงนี้ใช่ไหมไล่ไปตรงนี้แล้วก็หขกข้าบางซื้อทีนก็ช่วยตัดน้ำได้ครับอนน ก็มีประตูระบายน้ำอ่ะไงตรงทุบไหมให้ทหารจ้างพูดไหมไม่ได้มันเป็นสัญญาเรามั่งเหรอมีประตูน้ำคนคนสอะไรก่อนนะแล้วน้ำมันตีบลงเดี๋ยวดีกว่า้าวไหมเป็นการใช้กับประตูราบประมาณนี้ครับคือนข้างในไม่กี่หลุมโหมดที่เราจะไปดูนะครับ้มวก็้ ที่บนของเขาเนี่ยค่ะคืออาคารที่เราจะไปดู่อนเองนคะคท่านมันจะมีอเเป็นไงครับวันนี้ดีครับก็พาไปตรวจจิตท่านรองวิศณุอยู่ครับคุยกับท<ะ>่านรองก็ดีครับวันนี้ก็ได้ความช่วยเหลือ,อใใจากกองทัพนะครับก็มาช่วยกันผมว่าอันนี้ก็เรื่องอันนี้ก็อันนี้เป็นที่ดักขยะก่อนที่ลงอุโมงอ๋ออันนี้คือดักก่อนที่จะลงโมงอันนี้คือรวบรวมมาไว้ตรงนี้ก่อนไม้ไผ่ไมไผ่ดักไว้ก่อนที่จริงระหว่างทางครองนี่ขอรับของน้าเท้านะแล้วก็มีที่ดักเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับก็ ยังเห็นขยะเยอะจริงครับต้องช่วยกันหน่อยนี่ขนาดดักแล้วนะจ๊ะต้องดักกลางดักเยอะนนของาทาวนี่ครวล้าดักขยะทัว้ที่อตรงที่อุมนะครับตรงนั้นเราจะไปสุดของลาดทาวนจะไปเจอของแสนแสบนะครับเป็นสามแยกพอดีล้วเราไม่ดักขยะไว้ในขยะตรงนี้ก็จะเป็นถงสเมื่อทให้ราบายน้วไม่ได้ นี่ขนาดดักต้นทางกลางทางนะครับปลายทางก็ยังมีขยะเงยอะเลยก็ต้องต้องช่วยกันใช่ยนะอาจารย<ช>์สนุ๊ก่ไม่ใช่ว่าเราก็ดักด้วยอแหละแต่ว่าก็ต้องช่วยพี่น้องชาชนครับช่วยกันนะฮะยยเรื่องขยะเรื่องอะไรในแม่น้ำลำกองครับช่วยช่วยกันร้นนนานตางนี้ไปก็จะจะ,จะเป็นโมนวครับนี่มาละกี่ตันตรงนี้บ้นหนึ่งตัห้าตาันห้ตาตันรถคันหนึ่งเลยวันนะฮะวันห้าตันเฉลี่ย อนนูก like. ันน่นอะไปดูน yeah uh, ู่นไหมนุ่นไปหมไม่ต้องเลาะไปนี้หรอกเลาะไปนี้ได้เลาป้านข้าไปลงกได้เเ็บเาไปครับโอครับด้ครันไปเลครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายตัวไปยังบริเวณบริเวณหนึ่งฮะที่ใกล้บริเวณปาก ทางของกันแฟ้วซึ่งจะใช้รถยนต์ในการขับเลื่อนกันสเล็กน้อยนะครับแล้วเขามีสัมภาษณ์กันแล้วสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม เลย <อะ S 2> ข้าหวานไม่เป็นไรอ่ะไม่ได้ไรภิกิจไปอยู่อยู่ในบ้านแล้วคนในเดชคนเดียวนะครับแล้วคชมเดี๋ยวกลับไปสู่วงล้อมอีกรอบหนึ่ง,ง,ง,งนี้จระรับ่ายกรต่ายกรตายร่ายะยแระต่ก่ายรตายกระต่าลกระ่ยะ่กระต่ายกายะ่า่ระ่า มีอาคารรับน้ําที่แล้วจะเอาน้ำเนี่ยลงไปที่คูโมงที่ระดับลบสามติ๊กได้ดีแล้วคูโมงมันจะวิ่งฟื้นไปที่ปากขนงเลยถ้าเกิดน้ำไปถึงคูโมงได้ก็จะออกไปน้ำเจ้าพระยาได้เร็วแต่ปัญหาคือไอ้ไอ้คลองรั้วยี่สิบกิโลเนี่ยมันไม่ได้ขุดรอบทั้งหมดมันเกิดเขื่อนยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยมันทำให้การตื้นเขื่อนมันลดสองเมตรระดับมันตื้นเขื่อนพุ่งน้ำมาเลยแบบไม่ค่อยไปไม่จะเทมันจะเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลงรบไหลไหลเขตร ที่รอบอยู่ร้ดพ้าเนี่แหละที่เราเห็นรวมราดพลาหกสี่รวมแถวไอ้รอยรัดพ้าทั้งหมดที่ได้ลงมาแถวเหลือใหญ่อุทิศอะไรเงี้ยก็เป็นผลจากของรัดพ้าที่บัเผอเพื่อทัดผลรอบให้ดีนะแล้วให้น้ําสบายลงมาได้เร็วก็จะทําให้ออกได้เร็วขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวเป็นแขนนั่นเองครับเี๋ยวไปดูอุโมงรับน้ำตัวขอรับน้ำนะฮะแล้วก็คือรูปแบบนี้เห่นะวะเนี่ยอาคารรับน้ำพื้นที่ใช่ไหม คือที่ตถานีพระขนงจะมีสมตัวคือมีุโมงค์โโมงค์นี่มาร้อยคิวเซกใช่ไรยิวเซกแล้วก็มีตัวเป็นระบายน้ำด้วยปั๊มปกติอีกร้อยิบหกิเซกสองตัวรวมกันก็คือสองริบห้กิโเซกมงค์มาร้อยคิโเซกร้อยสิบร้อแค่นั้นร้อยห้าอารวมเปนสองร้อยิบ้โเซกโอเคอันที่สถานีสุทรขนงจะมีสระบบคือระบบุโมงค์ุโมงค์คือทางด่วนน้ำเนี่ยระบายน้ำหกสิบกี่บาทเมตรต่อวินาที อันหนึ่งคือเป็นเครื่องปั๊มน้ำธรรมดาอันทีุ่กติที่กรมชนวาดให้เราเมื่อ3าปีที่แล้วมันระบายได้ร้อยห้าคืออีกไต่อนาทีแต่ไอตัวระบายน้ำตัวละปกติเนี่ยพื้นที่สีชมพูมันจะเป็นพื้นที่ใกล้ๆเป็นคลองประเวศนะคลองประเวศแล้วก็คลองแสงแสที่ลงมาส่วนไออุโมงมันจะเป็นจุดที่รับน้ำตรงนี้แล้วมันจะกินพื้นที่กว้างไปอนอุโมงจะกิน5 0ิตารางเมตรตารางกิโลเมตรตรงสีเหลืองส่วนไอเครื่องปลุกน้ำธรรมดา ที่กรมชนให้มาเนี่ยจะกินพื้นที่สีชมพู70ตารางกิโลเมตรสองตัวรวมกันก็ประมาณ120ตารางกิโลเมตรแต่ตอตน,นเนี้ยอย่างถามว่าลากกระบ a งมีปัญหาตรงไหนลากกระบ a ง g ก็คือว่าควางประเวศมาเนี่ยแล้วก็มาลงนั้นคมมวางประเภทจะต้องอาศัยตรงนี้เป็นตัวดูครับบอควางประเวศไม่ได้ใช่อุโมงค์นะเพราะว่าควางประเวศมนันมันลงมาตรงนี้เลยนั่นเห็นว่าท่วมลากกระบ a งก็มีฝนตรงนี้นะท <โฆ S 1> ่วมลากกระบ a งเนี่ยคือน้ำจากลากกระบ a งต้องไหลเข้ามาในเมืองนั้น ประเวทอยู่เงี้ยพี่น,นีของประเวทใช่เนี้ยใช่ประเวทต้องสแส,สนแสดดแสนแดด่นี่แสนแดดนี่ตัวเองอ่าแล้วประเวทเนี่ยลากกระ b a n ก็ต้องไหลาจากเนี้ยมาเจ็ดสิบกิโลเมตรจากประตูที่ไปเมื่อวานเนี้ยประตูรากกระ b a n ไหลเข้ามาในเมืองแล้วก็มาออกที่พระโขนงัล้วตอนเห็ที่รากกระ b a n มันท่วมก็นนตัวหนึ่งว่าไอ้นี่มันไกลน้ำมันลงที่อู่เมืองมันจะมา,มาที่ประตูพระโขนงยากนี่ก็คือภาพรวมทีแล้วไม่มีไม่กี่เส้นหรอกก็มีคลองประเวทคลองสแสนแดบ แล้วก็มีคลองล้าพลาวแล้วก็มีคลองเปรมประชากรพิเเหนือใต้จากหลักก็มีประมาณนี้มากเออคองยักดูอันนี้จะอ่าอันนี้คองสายหลักทั้งแนวตั้งแนวนอนอ่าอันนี้ก็คือคลองปรลำมาเฟสลประเวฟสลำแสนแสบอพิาสุเลนอ่าพิาสุเลนอยู่ไหนนะอ่าพิาสุเลนแล้วก็มีอันนี้จะน่าจะล้าพลาวคลองเฟรมคองเปรมอันเนี้ยเหนือใต้ก็มีล้าพลาวคองเปรมตอนไอ้สายแสบอันนี้ ประเภทอยู่เนี้ยนนั้หลักๆก็คือร่องนี้แหละก็ต้องออกไปไม่น้ำย้ายได้ครับแล้วก็มีอุโมงค์ที่อยเชื่อมเป็นทางด่วนน้ำอุโมงค์ก็จะไปรับจากจุดที่มีกำลังได้มาอุโมงค์ปัจจุบันเรามีอยู่ฟีฟีอุโมงค์19กิโลเมตรแล้วก็ดูดน้ำได้ประมาณ200ลูกบาทเมตรต่อวิ่งทีซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะปริมาณดูดน้ำทั้งกรุงเทพฝั่งางตัวถอดภางตะวันตกเนี่ยต้อง2,500ลูกบาทเมตรต่อวิ่งทีอุโมงค์เนี่ยรับได้ประมาณ200ลูกบาทเมตรประมาณ10เปอร์เซ็นต์เอง เรื่องคลองยังสำคัญมากเลยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องดูเรื่องปั๊มน้ําที่ออกจากคลองเรื่องการสูดรอดในคลองครับโอเคสีฟ้าเนี่ยคืออยู่ในอิทธิพลของสรที่สูตรน่ไม่นานเป็สีฟ้ากันนะอุโมงค์เนี่ยมันช่วยค่าสิ่งนี้ก็คือสีเขียวอุโมงค์นี่ืันดีค่ะมันเป็นแต่ละจุดเป็นจุดหนาแน่นไงใช่ก็เป็นอิทธิพลเนที่แต่อุโมงค์เนี่ยถ้าถ้าคลองไม่ดีก็ไม่ได้เพราะมันต้องอาศัยน้ำในคลองมาที่อุโมงค์เรื่องคลอง พอไม่สามบ้านเอาน้ำที่อุโมงได้ก็จบใช่ค okay. แล้วก็ไอ้เรื่องน้ําเหนือก็ยังไม่น่ากลัวมากเพราะน้ําเหนือที่ปล่อยมาตอนนี้มันประมาณพันลูกบาทเมตรต่อวินาทีที่เกิดไยน่าต <Okay. S 1> ของเราเนี่ยแค่จะเทอเดี๋ยวต้อง2อง0ห้ารอยลูกบาทเมตรต่อวินาทีถูกปะอใช่นั้นจริงแล้วตอนนี้ลงมาพันลูกบาทเมตรต่อวินาทีแต่ว่าก็มีตัดการไปแล้วให้เสริมคันเพราะเวลาถ้าเกิดน้ำมาเยอะมันจะเทอรไงนี่คันกน้ำเราเนี่ยมันอยู่ที่ระดับมาบวกสามบวกสามค้วประมาณบวกสามั้น ถ้าเกิดเธอถึงตวบกสาเนี่ยมันต้อง2 5 0 0ัน้าร้อลูกบาศเมตรต่อวินาทีเราจะมาแค่พันเดียวก็วอยัางไม่น่าเป็นห่วงมากแต่ต้องไปเสริมไอจุดฟันหลอนั่นไอริมน้ําที่ที่ฟันหลอนี่แหละเ็าจะเกิดน้ำท่วมมันนะได้เรียกนกระสอบนั่นใี้ไปดูเลยให้เขตไปดูไอน,น้ำท่วมกรุงเทพม,มีแค่สี่เรื่องเองน้ําเหนือน้ําทะเลหนุนน้ําท่าที่มาตามช่งลังสิทุิ่งเจ้าเจ็ดแล้วก็น้ำฝนในพื้นที่สี่อันนี่แหละก็จัดการให้ได้แต่ตอนที่เจอไปที่แล้วคือน้ำฝนในพื้นที่ อย่างเจอที่วัดทองเตยน,นอกเป็นน้ำทะเลหน,นุนนะอย่างปีห้าสี่โซนหนึ่งก็มาจาัดน้ำน้ำท่าน้ําเหนือน้ําเหนือมาบางทีมันมันทะลุกออกมาเป็นน้ําท่าเพราะว่าอย่างเกื่อนประตูน้ํามันพังก็ออกมาเป็นน้ําท่าที่มาตามธุ่งรังสิตอะไรอย่างเงี้ยก็มีแค่สี่น้ำนองครับนะจุดไหนที่ต้องไปเร่งเสริมก็อ๋อนะที่วันนี้อยากให้ไปเร่งเสริมเร่งเสริมคันริมแม่น้ำเจ้าพรยายก็อยู่ในแผนปฏิบัติการอยู่แล้วแต่เป็นี้ฝนมาเร็วหน่อยอาจจะต้องขยับเวลาก็ได้ค,ครับโอเคแล้วที่ผ่านมา ขยะก็มีส่วนตัวอย่างเช <under> ่น <Luther> มันจะเป็นเช่นเมื่อมีขยะมาถึงปุ๊บครื่อุดน้ําดูดขยะเข้าไปก็พังเลยมันมีหลายอย่างไรแล้วก็มีเครื่องหรืออที่พังเพราะว่ามีเศษท้ายเศษอะไรเข้าไปหรือไม่เวลาเราเราใช้วิธีเก็บขยะโดยใช้วิธีกรองแล้วก็รอรถมปเก็บนั่นคือตีทุ่มรถมปเก็บเนี้ยมันที่ฝนตกหนักก็ไปขยะที่กรองในถุงดำก็ลงมาอุดไอ้ท่อระบายน้ำไม่เล็กเนี่ยนั่นนี่แล้วถุงใบเดียวเนี่ยอุดตักน้ำท่่มไปเลยนะพราะว่ามันไปอุดตรงไอ้ฝาท่อพอดีหรือฝาท่อกลมกลมที่มีระบายน้ำเนี่ย ขยะไปอุดปุ๊บเนี่ยมันก็ลงไม่ได้เพรามันเป็นปัญหาเต้นเลือดฝอยกับเต้นเลือดใหญ่คู่กันนี่เราทหารเองก็จะมาช่วยดูแลเราดีถ้าเกิดขยะเยอะก็จะเอาคนมาช่วยเดินด้วยเพราะว่ามันต้องดูให้ครบวุมรนี่ถามว่าถามว่าเราตั้งวอลลุ่มก็มีคนบอกเอ้ะทำไมไม่ทําวอลลุ่มทำไมต้องลงไปในพื้นที่ก็บอกว่าวอลลุ่มมีมีประจําอยู่แล้วครับวอลลุ่มแต่ว่าวอลลุ่มมันจะเห็นภาพใหญ่เมื่อเราอยู่ในวอลลุ่มที่ดินแดงเนี่ยเห็นเลยว่าถนนน่าร่วมหลักเท่าไหร่แต่ไม่เห็นเลยว่าไอ้ไอ ลากระแผงไอ้ยละเท้าหกสี่ทั่วว่าอันนั้นจะเป็นืุนที่เป็นเลื่อนฝอยนั้นในวอลุูมจะเห็นถนนเมนรู้ว่าน้ำเมนเท่าไหร่แต่ื้นที่ย่อยๆเนี่ยต้องอาศัยข้อมูลอะไร้นนุที่นะก็ขเขตแจ้งมาเราต้องลงไปดูปัญหาทันทีการลงพื้นที่สำคันนะอย่างถามว่าในวอลุูมเราไม่เคยคิดเรื่องการขนของคนเลยไม่มีพูดเรื่องขนของคนแต่ว่าพอเราลงไปทุนที่เ,เล้ว่าเฮ้ยเที่ยงคืนคนกลับบ้านไม่ได้ไม่ต้องต่างให้เศรฐกิจเอารถมารับคน อาจารย์บอว่าต้องประกอบกันนะครับก็มีหลายท่านแนะนำาก็ขอบคุณนะผมว่าก็เป็นคาแนะนานที่ดีนะแต่ว่าจะบอกว่าแฟรจีร้เรามีวอลุ่มเรามีพร้อมแต่มันจะไม่ครบสมบูรณ์หรอกมันต้องมีลวไปในพื้นที่ไปเห็นหน้างานไปใ,ให้กํลาลังใจคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยไปดูปัญหาประชาชนะานะแล้วสุดท้ายก็ค่อยพัฒนาแผนให้มันละเอียดขึ้นตอนนี้ก็ต่างให้ทางพลักรวัตน้ําเอาข้อมูลจุดต่างๆมาพักแต่ที่รวมละก็จะเห็นต้นถนนหลักหมู่บ้านย่อยๆก็จะเห็นภาพรวมว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรบ้าง มันท่อไม่ได้รอกพท่อรอจะไม่เสร็จนะฮะปัญหาท่อเล็กไปปัญหาปั๊มสูดปั๊มปั๊มน้าไม่พอปัญหาบางทีฝนตกเป็นหย่อมๆยอเพราะว่าพัลลการโลกร้อนเนี่ยฝนมันจะตกเป็นหย่อมๆย่อิ่งใช้แล้วตกที่พัฒนา1ั80มิลที่เดียวเลยเนนากเขาต้องมีปั๊มที่ดบับเรื่อที่ได้เร็วขึ้นเอาไปเสริมจุดที่มีปัญหาเฉนั้นต้องปรับแซอรจี้ให้สอบกับสถานาการณ์ของน้าด้วยครับแล้วก็ที่หาความร่วมมือเพราะว่าทุกหน่วยมีกําลังเหลือทหารท่านก็ รุณาถ้านกิยกมากรุณามากก็ผมว่าดีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาส่วนที่มีเหลือมาช่วยกันะนะเราคงจะแก้ปัญหาได้แล้วหลังจากนี้เราจะลงที่แบบน้ำฝนหพื่อลงใช่เพราะว่าถ้าผมลงผมลงผมลงกลางคืนผมไม่เคยลงกลางวันนะกลางคืนคือไม่ได้ประชุมหรอกประชุมเสร็จแล้วกลางวัน,วนกลางคืนก็ลงไปดูพื้นที่หนะาข้อดึงดึงเราลงเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนทํางานให้ลงพื้นที่หรืออย่างนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องนั่งเพราะว่ามันรถเองไปไม่ได้อะน้ำมัน,น,นมซ่วงนะมอเตอร์ไซค์มันก็เข้าถึงพื้นที่ได้ได้เร็วกว่า ไม่ได้นั่งไปแบบไปไปโชว์อะไรนะนั่งเพื่อเข้าถึงพื้นที่ได้เร็วกระตุ้นให้กำลังใจประชาชนให้กำลังใจคนทำงานมันก็เป็นสไตล์การทำงานผมนะครับแต่ก็นอมรับความเห็นนะที่บอกว่าเรื่องต้องมีวอลลุ่มอะไรเราก็จัดทำวอลลุ่มก็เอาความเห็นทุกคนนะมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะก็ขอบคุณมากที่ช่วยติชมมาครับแล้วตนนี้คือเราจะมีมาตรการในการแก้ปัญหาแล้วพวนีโดนปกันยังไงไม่มาะายน้ได้งขึ้นไม่เหมนกับช่วงกับที่ที่แล้วที่อือที่แล้วเนี่ยจริงแล้วมันปัญหาคือฝนมันตกหนักจริงนะ ต่เราก็ดูจุดอ่อนแล้วก็พยายามทะลวงเนี่ยเรื่องคลองเรื่องอะไรเงี้ยก็แต่เรื่องถามว่าล่องน้ำไหมเราล่องเต็มที่อยู่แล้วแต่เืิอคลองมันตื้นเขือนเนี่ยมันก็ล่องได้แค่เดือนเดียวเพราะว่ามันก็มาเตจอท้องคลองละมันก็่องมากไม่ได้มันก็คือต้องพยายามลอกคลองซึ่งเราก็ลอกมาเป็นเดือนแล้วนะไอ้คราวนี้เราก็ลุยเอาเครื่องจักรนำอันนี้คงได้เยอะขึ้นที่ทหารมาช่วยโอเคขอบคุณนะจ๊ะเราทำก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากแม่ทัพขา้ที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม มารวมด้วยช่วยกันในการเอ้า <ici> นี่ไม่ใช่สัมภาษณ์ส่วกลางเหรอเอ้าโอพูดตั้งนานเป็นพูดแพรเลยอะไรมาหลอกพูดครับนี่ครัก็ลองมายังไงต้องทับต้องช่วยสกัดนะครับรอแม่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมแล้วเดี uh> ๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปต่อ um> อีกสถานีหนึ่งนะฮะและเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับนี่ก็จะเป็นแหล่งการอย่างแหล่งเข้าอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชม เราได้ทำเนานให้ทหารมาช่วยดูแลชาการเรือนด้วานะเพื่อความร้ท่านรอไห้ครับก็ได้ดูเนานการประสานงานในรายละัอียานะเพื่อการที่ทหารจะช่วยก็มีอยู่สี่เรื่องหลักๆเริ่มแรกดูการดูแลขยาบานสู้บานเจ็บถูกนาำหลังแก้ปต่ะเป็นตัวพวงพลาสติกที่เชื่อมระหว่างแสบกับเท้าหรือไปที่รัวอวัยวะที่มของซึ่งบางทีพยาธิจิตใจจะปิดให้การชไา้น้ำอ่อนช้าลง าหารทีเ็จที่สองคืออไจะเป็นขยาธที kind of ่อยู่ตามพื so ้นที่ต่างๆเพราะว่าในรางขอสตังคมียาธิาอยู่ที่สองมันกระจายมาแล้วก็นปตามเส้นเลือดฝอยต่างๆนี่ก็เดี๋ยวถ้าเจเป็นครเราจะสา้ภาษานาษามี่ทางบนดมาด้วยดูแลพยาธิโยตรงพื่อทำให้น้ำมันไหลลงได้เร็วขึ้นอันีสามก็เป็นการถุรรอเพราะว่าปัจจุบันเราได้ดำเนินการุดรับรอมาเดือนหนหกสิบโมแต่ว่าเรามีัพยากรจกัด ถ้าถามว่าคอหลักๆเราคือคลองพาะ้าเราที่เป็นตัวต้องคองน้ำจาบท่าเหนือลงมาทุกชั่โมงคองแหลแตกก็จะมีความตื้นเหนืออยู่ประมาณลบสองบบุญให้ได้มากแอนี้เพื่อให้สัน้ำน้ำสามารถไหลได้เร็วขึ้นแล้วน้ำที่เป็นแกน้งติดเบือทางทหารทีจะเรือทางกน้าที่มการรบสุจะน่ารัาทหารไดทำนวได้ผลโยกยิวัดลำบัวนะขึ้นเหนือทางทหารแล้วก็ไป <Ừ. S 1> ่วลงมาทาใต้ทางกรมจะดำเนินการขุนอ เรื่องที่สี่คือเรื่องตอนนี้ถ้าเกิดเหตุถิดวิจัยจริงเนี่ยเกิดกับน้ำท่วมแบนเมื่อที่แล้วถ้ำท่วมฐานทางนเดินทางลำบากเนทางถานจ้าองก็จะให้ดำเเรื่องลดลดช่วยผลิดวนะว่าอย่างตอนนัเนี่ยหาที่เราพบตอนเราลงท้างานเลยคือว่าทางตอนเดางไได้รถเเองก็อยากเราะรถเมยก็ตายเดือทางก้าในตอนเองก็เข้าลำบากเพาะตอนไปขึ้นได้เร่งดินถตกน้ำเยอะ ก็รัาษเองก็จะมาช่วยรักษางานตรนี้เอาเอาปรที่ดีมาช่วยแล้วก็นะครับก็ได้พูาจบเสด็นท่านระกาจที่ผู้ักาาด้านโรคนะแการรักษาทานมันมีควกมพิขึ้น้็ดีผมคิดว่าเป็นการเป็นการรักษาทานกันแล้วก็ก็มีต่วแทนอื่นที่มาช่วยด้วยแล้วก็เิทางตอนั้นางอื่นที่เกี่ยวข้องเการรวรยากคนนะแลวุานจะมาให้สนามแตเกิดผู้อี่นไ่ได้มาเทาากัน และนี่ก็คือรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับคุณผู้ชมท่านผู้เปี่ยหวัดที่้ะบอกให้้ท่านยู่บนนครับก็องแทัพภาคที่หนึ่งก็มีนโยบายของท่านมีการนำระบกความรับที่จะให้หน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่นั้นให้กให้การสนับกบาง่วนบเพเราเป็นหาทีืที่เวรารอที่จะให้การสนับนุ่้กำลังัา ครับภาการสิจารนะครับกินดีครับ้องที่จะทำการ่วบทุให้หมาล่าัครับในเรื่องของในภาพรวมนั้นก็เราก็พยายามทำทเรื่องนะครไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรืออำนวยความสะวกในเรื่องของการจราจรคับการช่วยเหลือข้อกํารต่างครับขอบคุณครันี่เป็นความประมมือแรกนะที่ไม่ใช่ไม่ใช่แรกแบบนั้นนะแต่หมายถึงว่า ก็เป็นการาร่วมมือกับแม่ทับภาคที่หนึ่งาคหนึ่งตั้ก็ราจะมีตัวี่รย้งสี่องต้ว่าเราไ้ทน้่าทุกอยเน้ตัอมกับฮาเป็นลม่หันิดทุกอย่เรียนตัวอห่ตั้าตัวาทที่ที่โม่อที่จรงกลางคือยับงติ ตะแกรงตะแกรงการปกติโอ้ข้อเสืออยงน้นรงนั้นคืมัอเนี่ยตรงนั้นก็ดีขยะขยะมัเข้าตรงพระา้านั่นขยะขงพโมเนี่ประดาษที่จุดที่ลาคาระจากแปกงพระาก้าเขามนจุดเี่น้นเข้าวขยะก็จมีความสึงจุดที่งอยู่ที่พระา้าจุดก เรื่องสนั่อยู่ในพิัราที่ิพิัะศ่ทีู่มกับมาแล้วก็ดูแลอย่างหเพราะเม้่เดินไปปการรถเ์เดินแล้วก็ดูแลให้ฟัเดินได้ตลอดให้มันเป็นรัรางรือไม่รับี่างเปสายคือก็ดีอย่างที่ฟ้าที่พมาจากไปตแหลงเพื่อไปจากแหนึอย่างที่ที่ครับ ีตัวที่เป็นปั๊มปกติมีสี่หรือตัวปั๊มรวมมี6ตัวถ้าทำงานรับกระสระับัปนมสหรือ้าตัวเนี่ะก็ต้องดูแลมันทำงานได้ได้เป็ตอนนี้ประมาณขยะที่เราดักได้ในแต่ละวันมีประมาณเท่าไหร่คะถ้าถดนี้ประมาณ้าตันหาตันรแล้เราต้องพวงขยะที่ไ่ใหญ่นะอย่างทุกสามันตัวเแา้อเตียมโซฟาที่อนที่นอนที่อนที่แตนยงที่นอนแล้วเรียที่รับกระแาโจยเขาจะยิ้งมาแล้ว ขยะท้นใหญ่ี่นัเก็บได้แล้วก็เอาไปรียูสไปไปจกทุกัแล้าไละงนทาี่เขาบารงก็อาจไปคนหาเราไกาสก็คืออะไรที่สงงีก็คือต้องพยายามอยาให้ขยะลงในเ็กองรวมทั้งคนกนดด้วยนะเรา่อี้แล้วขยะที่เราวางไว้เราเก็บถ้าเห็นผลจบมาเก็บเข้าบ้านก่อนได้ไหมอม่งัีนเดี๋ยวพอผลกบมาพวกขยะที่เราเก็บกลายเป็นอุปสรรคที่ไม่ดให้ ก็ระบาย้นิเดีน้อยเรเห็นหลายจุดที่ทั่วไปอย่างที่ไปหัวาดเนี่ยก็ติดทรายขยะ่แลมก็เล็กๆนะถูกปัเดียวก็สารถาัวได้แต่ว่าคนจุดับกก็ต่องคยุนจุดนี้กดูบ้างๆนะว่าอย่างห้เขยะที่ถ้ามีตกป่วเก็บก่อนไดไหแล้วรอรถขยะมาเราก็ท้ายเว่าจะมีเล็กๆหรือว่มีตัวที่ามก็โดวม้ก็ผมก็คือเรื่อเพื่อเ็ตัวหลักใชไท นะครับขอบคุณนะครับทุกนแล้วก็ใครร่วมมือด้วยก็ขอบคุณทุกภาคส่วนฮะที่ร่วมมือกันเพื่อช่วยคนกรุงเทพมหานครนะฮะไม่ใช่แค่เพียงกรุงเทพแต่ร่วมมือกันเพื่อพัฒนาประเทศเป็นสิ่งที่ดีมากฮนะต้องขอบคุณทุกทุกฝ่ายนะครับรรรอนนนะคคัับท่ท่าาาาจย์แสงใวววมปด พอถึงบทสิับกระทำที่ผมได้ไปยืนเต้นสูงน้ำหดคือสั่งพครับเรื่องของนั่นตรงนี้ก็ดีทองครับก็นับเลย สวัสดีครับผู้ชมว่าคะปติปานหนูวาสนาไงเราอยู่ไในนี่นะสบายดีนะเมื่อกี้เออดีเลยเดี๋ยวเราหลัปหาละไม่ลืมนะได้ได้ได้สบายดีนะเอทีรักกันดีกัน

นี่ก็เทียวเราบแรบบนั้โอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวขออนุญาตขับรถยนต์หน่อยนะครับ